งานนี้นะคะ ลูกค้าสั่งวาดแค่หัวค่ะ ก็จะมีหัวคนสองหัว แล้วก็หัวน้องหมาหนึ่งหัวนะคะ ภาพนี้นะคะ ลูกค้าสั่งวาดแล้วก็ให้ปันเอาไปผลิตเป็นเคสให้ค่ะ รายละเอียดปันก็ใส่ใจมากๆเหมือนเดิมเลยนะคะ งานนี้จะเป็นแบบ case คู่นะคะ ก็คือจะมีเปลี่ยนตัวหนังสือแล้วก็สลับตำแหน่งคนนิดหน่อยค่ะ เคสที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งผลิตเป็นเคสใสธรรมดานะคะ เคสใสแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบขอบนิ่มๆนะคะ คุมเครื่องนะ หากในอนาคตนะคะ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็อยากจะได้รูปนี้มาทำเป็นเคสเนี่ย ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องตกแต่งใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ที่คุ้มคือไม่ต้องเสียค่าวาดใหม่นะคะ อาจจะเสียแค่ค่าแก้ไขเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง อย่างภาพนี้นะคะ ลูกค้าก็ให้ปันไปออกแบบต่อยอดต่อนะ เป็นภาพเพื่อที่จะเอาไปโพสต์ในโซเชียลนะคะ ในวันครบรอบ ภาพที่ปันออกแบบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สองภาพแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยสีพื้นหลังก็พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปันเลือกสีมงคลที่เสริมความรักของทั้งคู่เนี่ยมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนมากๆเลยนะคะ